สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สาวหดหู่ใจสั่งข้าวตอน 3 ทุ่ม ร้านแนบกระดาษโน้ตมา ขอบคุณสำหรับออเดอร์แรก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สะเทือนใจชาวเน็ตเป็นอย่างมาก เมื่อหญิงสาวรายหนึ่งได้โพสต์เล่าเหตุการณ์ หลังจากที่เธอสั่งข้าวจากแกร็บตอน 3 ทุ่ม ก่อนกินเสร็จเธอเหลือบไปเห็นกระดาษโน้ตที่ร้านเขียนแนบมา ผู้โพสต์ระบุข้อความว่า คือกูสั่งข้าวในไลน์แมนมากิน กำลังจะเก็บถุงทิ้งเจอกระดาษเขียนข้อความนี้ แง่งแล้วสั่งข้าวตอนจะ 3 ทุ่ม สู้ต่อไปกับรัฐบาลชุดนี้ ทั้งนี้หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ได้มีชาวเน็ตเข้ามาให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลายคนบอกว่าเห็นแล้วหดหู่ใจมาก สั่งข้าวตอน 3 ทุ่มบอกว่าเป็นออเดอร์แรก แสดงว่าทั้งวันขายไม่ได้เลย น่าเห็นใจมากๆ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ThaiNews ขอบคุณครับ